สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่กำลังมาถึงนี้นะคะ ดวงของคุณจะพลิกเปลี่ยนอย่างไร ดีหรือไม่ดี มีอะไรต้องระมัดระวังไหม เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย มันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่า เก้า เดือน เก้า นี้ชาวราศีสิงห์ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางไหน มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก เก้า ถ้วย Ace of Pentacles นะคะ Page of Cups King of Swords Judgment Queen of Swords นะคะ สิบถ้วย Fool ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ สี่ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย เก้า ไม้เท้า ชีวิตของคุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือมีเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็ได้นะคะ มีความสบายอกสบายใจ อะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ก็ดูจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะคุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็น ปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไรนะ คุณก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เหมือนคุณจะมีความโล่งใจขึ้น ความวุ่นวายต่างๆ มันก็เหมือนดูจะสงบนะ ดูนิ่งขึ้น รวมถึงคุณอาจจะมีความสุขกับการได้อยู่กับคนที่คุณรัก อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับคนที่เข้าใจคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้ เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะมีคนยอมรับในตัวคุณมากขึ้นนะคะ ยอมรับในสิ่งที่คุณทำ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นด้วยนะ สำหรับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับของกินของใช้นะคะ ช่วงนี้นะก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นดีมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ มีช่องทางในการหาเงินมากขึ้น ถ้ามีโอกาสที่ดีนะถูกหยิบยื่นเข้ามา ก็ขอให้ตอบรับโอกาสที่ดีนั้นไว้นะคะ แล้วทำให้เต็มที่สุดความสามารถ หลังวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้นะจะมีโอกาสมากมายที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะคะนะก็ทำให้เต็มที่จะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนโตที่มันมาจากการใช้ความรู้ความสามารถนะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นนะคะ จากความขยัน จากความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงินด้วย เพราะว่าประตูโชคลาภเปิดรับคุณแล้วนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีอ่ะที่คุณสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ จะหาเงินเก่งนะคะ ทำงานเก่ง สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวลืมตาอ้าปากได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบยากลำบาก นับจากนี้นะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือจากที่ดีอยู่แล้วนะก็จะดียิ่งขึ้น ดีแบบทวีคูณคูณสองกันเลยทีเดียวนะคะนะมีโอกาสดีโอกาสทองที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา ก็ขอให้รับไว้ด้วยความยินดี แล้วก็ทำเต็มที่นะคะ ให้เต็มความสามารถที่เรามีก็จะนำพาคุณนะไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความรักความเมตตา มีคนเข้ามาเอ็นดูเรา เมตตาเรานะ support เรา ทำอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือ มีคนคอยให้คำปรึกษาเข้าใจในตัวคุณนะคะ เหมือนเราเสนออะไรไปก็มีคนเห็นด้วย อ่ะ อย่างเช่นถ้าการทำงานดูจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในองค์กรจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เหมือนจะคอยช่วยเหลือเราคอย อ่า พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ดีมากๆ อาจจะมีโอกาสได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มขึ้น อาจจะมีการ อ่า ความคิดที่มันขัดแย้งบ้าง แต่ถ้าขัดแย้งกันในเนื้องาน สุดท้ายแล้วถ้าเข้าใจกันนะคะ รับฟังกันก็จะเข้าใจนะ แล้วก็ทำให้การทำงานประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะ ตัวคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ เสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากิน เสน่ห์ที่ที่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องสวยหล่อก็ได้นะคะ ความดูดี ความมีออร่าที่มันมาจากศักยภาพของตัวเรา มาจากความเก่งของเรานี่แหละ ที่มันสามารถสร้างเสน่ห์ให้มีคนอยากเข้ามาสนใจเรา อยากร่วมงานกับเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ มีโอกาสได้งานที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น เป็นงานที่พอคุณทำแล้วรู้สึกชอบนะคะ ประมาณว่าได้เจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่คุณแสวงหาก็ได้นะ เป็นงานที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเรา บางท่านสามารถทำงาน ได้ตรงกับที่เรียนมาก็ได้นะคะ หรือถ้าทำงานที่ไม่ได้ตรงกับสายที่เรียนมา แต่คุณก็สามารถทำได้ดีนะทำได้ดีซะด้วยนะคะ ก็มีความเก่งรอบด้านนะในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งก็ได้นะคะ ได้รับภาระหน้าที่สำคัญ ซึ่งถ้าคุณทำสำเร็จนะอาจจะนำมาซึ่ง ชื่อเสียงนะคะตำแหน่งนะบารมีการยอมรับนะคะนะมาแบบเป็นแพ็กเกจกันเลยทีเดียว มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะที่มันมาจากความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตา support เราสนับสนุนเราทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้น ขอให้คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใครที่ ให้คำสอนเราแนะนำเรานะแล้วก็ขอให้น้อมรับด้วยความยินดี ความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรานี่แหละ ที่จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือมีหน้าที่การทำงานที่สูงส่งเพิ่มมากขึ้น หรือไม่ก็อาจจะได้ทำงานที่มันท้าทายนะงานที่มันยากกว่าเดิม แต่ก็อย่าได้กลัวนะจงเชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณ ซึ่งคุณสามารถทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำแล้วก็ศรัทธานะในความสามารถของตัวคุณศรัทธาในตัวคุณนะคะนะแล้วก็สร้างความมั่นใจเชื่อเลยว่าถ้าเรา มีพลังใจที่เต็มเปี่ยมแล้วไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้นะคะ เป็นราศีที่จะได้รับผลของการกระทำนะคะที่ดี ถ้าก่อนหน้านี้นะคุณขยันหมั่นเพียร มีความมานะพยายามนะคะ ขยันทำมาหากิน คุณก็จะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้น เหมือนคุณจะเจอทางที่ใช่ เจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณเพิ่มมากขึ้น เหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดี ไปสู่สิ่งที่คู่ควรกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้เข้าสังคมใหม่ๆ เป็นสังคมที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า แล้วก็เต็มไปด้วยโอกาสดีๆ ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาเรานะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าเราทำในสิ่งไม่ดี เราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ทำดีย่อมได้ดีเสมอ แต่ถ้าทำไม่ดีนะไม่มีใครจะหลีกหนีกรรมที่ทำได้นะคะ ดังนั้นนะก็ทำแต่ความดีดีกว่า ชีวิตคุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ แล้วก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีดวงของการได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยนะ ใครที่กำลังทำเรื่องซื้อบ้านนะคะซื้อที่อยู่อาศัยนะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง ถ้ายื่นกู้ก็จะได้รับการอนุมัตินะคะนะ มีดวงของการได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่อาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ได้มาในรูปแบบของมรดกตกทอด หรือมีผู้ใหญ่นะคะนะ ชิดเสน่หานะ มีความ อินดูเราเมตตาเรามอบให้ก็ได้นะคะมันเหมือน ได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะมีดวงของการได้รับนะคะทรัพย์สินที่อยู่อาศัยที่มันจะเป็นของคุณหรือบางท่านนะได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะได้เป็นเจ้านายนะเป็นหัวหน้านะเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องใช้ความเด็ดขาดใช้ความกล้าหาญกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากขึ้นหรือคุณกำลังได้แสดงสภาวะของการเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าได้ดีมากๆนะคะซึ่งคุณก็สามารถสวมบทบาทในบทบาทต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะมีความชำนาญเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำได้เป็นอย่างดีนะคะทำงานดีจนได้รับคำชมอาจจะได้รับผลักดันให้ เป็นหัวหน้าหรือมีความสูงส่งในหน้าที่การทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะได้รับความไว้วางใจนะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาคุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นจากที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบนะคะอาจจะด้วยอย่างเช่นการทำงานเราอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักนะคะแต่นับจากนี้เหมือนคุณจะมีอิสระมากขึ้นในการคิดในการทำคุณสามารถคิดนอกกรอบออกจากเซฟโซนออกจากขีดจำกัดอะไรบางอย่างได้อะไรที่ไม่เคยทำหรือไม่กล้าทำคุณก็จะกล้าทำมากขึ้นนะคะกล้าทำอะไรใหม่ๆกล้าเริ่มต้นใหม่นะกล้าเลือกเส้น กล้าที่จะเลือกเส้นทางใหม่ๆที่มันที่คุณคิดว่ามันต้องดีกว่าเดิมเพิ่มมากขึ้นนะคะเหมือนคุณกล้าที่จะออกไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณคาดหวังว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเหมือนคุณจะได้ท้าทายนะคะซึ่งความท้าทายใหม่ๆนั้นมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้นะคะหลังวันที่เก้าเดือนเก้านี้นะชาวราศีสิงห์อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำต้องจัดการแต่มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณกำลังเติบโตขึ้นนะคะกำลังเจอสิ่งดีๆกำลังมีความมั่นคงเหนื่อยหน่อยนะคะแต่มันจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนยังไงก็ดูแลเรื่องสุขภาพของเราด้วยบางท่านนะคะอาจจะหักโหมทำงานหนักมากเกินจนอาจจะละเลยการดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพนะก็ต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของเราให้มากขึ้นพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ไปตรวจสุขภาพบ้างนะถ้ามีเวลาเป็นอะไรไปเราจะได้หาทาง รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะก็ไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะแต่ก็ไม่หนักหนาอะไรนะถ้าเราดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายดีนะเราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีจิตใจที่มีความสุขดั่งไพ่เก้าถ้วยด้วยนะคะความสุขความสมหวังนะที่มันกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆนะจากก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะพลาดสิ่งดีๆไปตอนนี้เหมือนคุณจะได้รับนะโอกาสใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะได้รับการยอมรับรวมถึง มีเสน่ห์นะในเรื่องของการทำมาหากินมีเสน่ห์ในเรื่องของ การพูดการเจรจาการสื่อสารด้วยที่มันจะสร้างเสน่ห์ทำให้มีคนสนใจคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็คุณจะได้เจอสิ่งที่คู่ควรกับคุณเจอสิ่งที่คุณแสวงหานะเป็นสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตนะคะเหมือนคุณได้สิ่งนั้นแล้วคุณจะเห็นคุณค่ากับสิ่งนั้นแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรักก็ได้นะเป็นคนที่มีพระคุณกับคุณหรือเป็นรางวัลเป็นของขวัญนะที่คุณได้รับจากความขยันจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณก็ได้นะคะได้มีบ้านหลังใหม่นะมีที่อยู่อาศัยใหม่หรือใครที่มีแผนอยากจะต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะก็มีโอกาสที่จะได้ทำนะจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะคุณจะมีอิสระมากขึ้นในการคิดในการใช้ชีวิตหรือเป็นช่วงที่คุณได้ผ่อนคลายก็ได้ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงนะคะตรากตรำนะทำงานมาหนักก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างนะไปคลายสมองจะได้มีพลังนะกลับมาต่อสู้ฝ่าฟันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นดวงของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยวันที่เก้าเดือนเก้านี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีสิงห์ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะอ่าและก็ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้านี้เป็นต้นไปนะขอให้คุณมีความสุขขอให้ดวงเปิดบารมีเปิดชีวิตเจริญก้าวหน้าการเงินมั่งคั่งมีคนรักคนเมตตาเฮงเฮงปังปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ